สวัสดีครับผมเข้มนะครับ วันนี้ผมมีกราฟบิตคอยน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าล่าสุด บิตคอยนะครับเรียกได้ว่าราคาเนี่ยไม่ไปไหนออกข้างมาเราๆสัก ห้าหมื่นไปปลายหกหมื่นเนี่ยแล้วก็เราติดอยู่ในระดับประมาณเนี้ยมาเป็นร้อยกว่าวันแล้วเพื่อนๆนะถือว่าเป็นจุดที่หลายๆคนอึดอัด แล้วก็ถ้าเราดูนะครับในณขณะนี้volume ในการเทรดนะครับราย week นะเพื่อนๆรายสัปดาห์นะครับต่ำเตี้ยเลียดินที่สุดถ้าเทียบกับรายวันเนี่ยต่ำที่สุดเป็น all time low เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในจังหวะที่คนไม่เอาแล้ว คนเริ่มไม่ไหวในการเทรด คนไม่เชื่อว่ามันจะขึ้นแล้วพูดกันตามตรงนะครับ รวมถึง funding rate ถ้าเราจำกันได้นะครับที่ให้ดูกันไปเนาะ funding rate หรือว่าคนเปิด short เนี่ยมากกว่าคนเปิด long ไปแล้ว ในตอนตอนนี้นะครับ หมายความว่าคนเนี่ยหมดหวังกันอย่างแท้จริงแล้วหรือเปล่า ในขณะนี้นะครับ แล้วก็เดือนนี้สิงหากันยานะครับ ถือว่าเป็น สอง เดือนยอดแย่ของ Bitcoin อยู่แล้วนะครับนะ และถ้ามันเป็นไปตามแบบนั้นนะครับ มันก็ควรจะขึ้นในช่วงตุลาหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันนะครับ แต่ที่แน่คนตอนนี้ชักเริ่มไม่เอา Fear and Greed Index ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ กว่าๆซึ่งต่ำที่สุดในรอบเป็นปีๆเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าเรามาดูที่กราฟบิตคอยนะครับ ตอนนี้บิตคอยอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อย นะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับ ถ้าเราตีในเรื่องของตัว trend line เนี่ย ก็จะสังเกตได้เลยนะว่า RSI ตอนนี้ชักเริ่มมีความลุ้นเหมือนกันนะฮะ เรียกได้ว่าเบรกเส้นกดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับสำหรับ RSI เนาะ time frame day เลยนะ รวมถึงนะครับถ้าเราดูกราฟ Bitcoin ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราตีในเรื่องของ trend line ตรงนี้นะครับเบรกไปไปที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะสำหรับ time frame day เลยนะ คือนานๆ time frame day ถึงจะเบรกนะฮะในตอนนี้ก็ถือว่ามาแล้วก็ต้องรอดูว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับสำหรับการเบรกในรอบๆนี้ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ตอนนี้ MACD ระดับ Day cross ไปไปที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความคุกรุ่นอยู่พอสมควรเหมือนกันในขณะนี้นะ ถ้าเราดู MACD Day นะ cross ไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เส้นกด Time Frame Day ก็เบรกขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกันในขณะนี้ รวมถึงในระดับ Day นะครับ ก็เกิดในเรื่องของตัว Divergence หล่อๆเลยนะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของราคาเนี่ยที่ลงมาเนาะสำหรับ Time Frame Day นะครับ แต่ถ้าเราดู MACD นะครับที่ตอนนี้เกิด bullish divergence หล่อๆ ขึ้นมาเลยนะครับ ใหญ่ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ต้องรอดูนะครับว่า bullish ใดสำหรับ MACD รอบนี้ของแท้หรือเปล่านะครับนะซึ่งไม่มีใครตอบได้นะครับ เพื่อนๆ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่คงจะตอบได้นะครับ ว่าคุณมองกันยังไงสำหรับโอกาสในรอบนี้จะมาจริงหรือเปล่าลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นแบ่งปันกันมาหน่อยนะครับผม